ส่วนมากมักจะมีปัญหาเรื่องปวดท้องเม
ปวดท้องประจำเดือน
นนะคะปวดประจำเดือน เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของกลูตาไทโอนก่อนนะ ก่อนที่จะคุยเรื่องเอากลูตาไทโอนให้พี่บีมรับหน้าที่พี่บีมต้องค้นหาสคริปต์ก่อนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นมาดูกลูตาไทโอนค่ะนะคะ โดยคุณสมบัติค่ะกลูตาไทโอน เป็นสารประเภทไทรเปปไทด์นะคะมีกรดอะมิโน
อือหือ
3 ชนิดด้วยกันค่ะ กรดซิสเตอีน ซิสทีน
ค่ะ
กรดไกลซีน แล้วก็กรดกลูตามิกนะคะ ซึ่ง 3 กรดนี้ นำมาใช้ร่วมกับธาตุซีลีเนียมค่ะ ในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ หรือว่าเอนไซม์ค่ะ
ค่ะ
อย่างกลูตาไทโอนเพอร์ออกซิเดหรือว่าเพอร์ออกซิเดนนี่นะคะ ใช้ในการป้องกันอันตรายจากอนุมูลอิสระต่อเซลล์ต่างๆ ในการทำหน้าที่หลักนะคะมี
อยู่สามอย่างค่ะ
3 ประการด้วยกันค่ะ ข้อแรกค่ะ
ข้อแรกก็คือเป็นดี
detoxification ค่ะ
ใช่ช่วยสร้างเอนไซม์ต่างๆในร่างกายโดยเฉพาะกลูตาไทโอน
ค่ะ
S transferase นะคะ
ค่ะ
ที่ช่วยในการกำจัดพิษออกจากร่างกายโดยเปลี่ยนจากสารพิษชนิดไม่ละลายในน้ำค่ะ
ค่ะ นะคะ
ไปละลายที่ไม่ละลายในน้ำแต่ละลายในน้ำมันเช่นพวกโลหะหนักสารระเหยยาฆ่าแมลงหรือแม้แต่ยาบางชนิดที่สารละลายน้ำได้ดีขึ้นและง่ายต่อการกำจัดออกจากร่างกายค่ะ
ค่ะ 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 อือฮึ อืม
นอกจากนี้ก็ยังช่วยป้องกันตับด้วยคุณพี่
นะคะ ค่ะ
จากแอลกอฮอล์
อืม
ยาพารา
ค่ะ
อย่างเช่น เราทานเข้าไปเกินปริมาณนะคะโอเวอร์โดสนั่นเองค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นก็ ตัวที่สองี
ยังม
ตัวที่สองคือ
antioxidant นะคะ
กลูตาไทโอนมีคุณสมบัติในการเป็นสารต้านกิริยาออกซิแดนต์นะคะหรือกระบวนการขับสารพิษที่มีความสำคัญตัวหนึ่งในร่างกายหากขาดไปวิตามินซีและ
ค่ะ
E จะทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะตัวนี้สำคัญมากเลย
เขาถ้าเกิดว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันต้านได้หรือเปล่า มันก็ C และ E ไม่เพียงพอนะคะ ในการนำไปเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มขึ้นค่ะ เมื่อกี้ต้านปฏิกิริยาออกซิแดนต์นะคะ น้องบีมบอกต้านกิริยาค่ะแม่
ค่ะ ปฏิกิริยาประทานโทษที่อีกตัวหนึ่งคุณพี่มีอีกตัวสุดท้าย
นะคะแม่ตัด L อีกตัวหนึ่งคือ
อีมินูเอนเฮนนะคะ
ค่ะ N N ค่ะ
ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายโดย
ค่ะ
กระตุ้นการทำงานเอนไซม์ชนิดหลายชนิดเพื่อให้ร่างกายต้านสิ่งแปลกปลอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงแบคทีเรียเชื้อไวรัสนอกจากนี้
เชื้อไวรัสต่างๆนะคะค่ะ
กลูตาไทโอนยังช่วยซ่อมแซม DNA ในร่างกายเราด้วย
นะคะค่ะช่วงหน้าเราจะมาดูในส่วนของ สมุนไพรบำรุงผิวหน้าและผิวกายค่ะพักสักครู่ค่ะ
บำรุงผิวหน้าและผิวกายค่ะ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะ ช่วงสุดท้ายของราย การ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ เธอไม่ทันฉัน <laughs> ฉันจ้องล่วงหน้า
จ้องอยู่
<laughs> พอเมื่อกี้ฉันปิดเบรกผิดเบรกผิดไปแล้ว
อ้าว เบรกนี้ค่ะสมุนไพรสำหรับบำรุงผิวหน้าและผิวกายนะคะเรามาใช้สมุนไพร
ค่ะ เราพูดกันมาเยอะเราพูดกันมาเยอะเอาแต่คุณสมบัติแล้วกันโดยเฉพาะว่านหางจระเข้ค่ะมีคุณสมบัตินะคะช่วยบำรุงผิวป้องกันฝ้าลบรอยจุดด่างดำแล้วก็รักษาสิวค่ะนะคะ
ได้ ค่ะค่ะ งานะคะเป็นป้องกันโรคเลือดแข็งตัวเลือดหัวใจตีบตันและอาการท้องผูกแก้ปัญหาผมร่วงและเป็นหวัดค่ะ
ค่ะแตงกวานะคะสมานผิวแล้วก็ลบรอยเหี่ยวย่นค่ะ
ค่ะมะเขือเทศสมานผิวลบรอยเหี่ยวย่นจุดด่างดำค่ะ
แตงกวาบวกมะเขือเทศที่เราสวยกันไม่ทันนะเธอ
ใช่
ค่ะขมิ้นชันค่ะช่วยฆ่าเชื้อโรคแล้วก็บำรุงผิวค่ะ
ค่ะน้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง ค่ะ
<laughs> ช่วยปรับสมดุลร่างกายควบคุมน้ำหนักช่วยสมานผิวบำรุงผมผิวหน้าชุ่มชื่นและนุ่มนวลขึ้นค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากแตงกวามะเขือเทศแล้วค่ะมาเจอมะขามเปียกค่ะเด็ดกว่าคุณนะคะช่วยบำรุงผิวลบรอยเหี่ยวย่นแล้วก็ตีนกาค่ะไม่น่ากาดิฉันไม่มีที่หน้า
ค่ะ อืม อืม อืม
น้องบีมก็ไม่มีค่ะตีนหายไปหมดแล้วเหลือแต่กา
ไม่มีตีนกาค่ะ กาสีหรือเปล่าคะ
ค่ะ
สีกา
สีกาสีอีกาค่ะประมาณนั้น
เรามีบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับสุขภาพของอเล็กเวนเดอร์
นะไปฟังกันค่ะ
มาฝากกันค่ะ
ครับผมก็จริงๆเคล็ดลับของผมมีเยอะมากครับผมเป็นคน ไม่ชอบเวลาตัวเองรู้สึกไม่ค่อย healthy อย่างถ้าเกิดเรารู้สึกอ้วนและรู้สึกแบบ ไม่ได้ออกกำลังกายหรือรู้สึกว่าเราเฉื่อยเนี่ยผมไม่ชอบอารมณ์เนี้ยก็เลยมี การที่เราจะ active ในการทำงานโดยเฉพาะในอาชีพของผมมันใช้แรงเยอะทั้งวันเกือบทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยเราการออกกำลังกายการวิ่งเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับแล้วก็การที่สำคัญที่สุดคือการกินของเราครับคือเราต้อง รักษาการกินอย่ากินของที่ไม่มีประโยชน์ให้มากครับเพราะว่ามันจะมาสะสมแล้วมันจะ รู้สึกอืดๆแล้วมันจะไม่ค่อยมีแรงแต่ถ้าเกิดเรากินดีแล้วก็ออกกำลังกายเวลาเราว่างมันจะผ่อนคลายในเรื่องของสมองของเราด้วยแล้วเวลาสมองเรามันผ่อนคลายแล้วมัน fresh แล้วว่าการทำอะไรมันก็จะ healthy แล้วมันก็จะดีแล้วก็เรื่องของการนอนด้วยครับนอนนี่สำคัญมากผมเป็นคนชอบนอนเยอะครับ <laughs> ต้องการการนอนเยอะๆก็เลยจะพยายามนอนให้เร็วที่สุดไม่เกินเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะนอนให้ได้แล้วนอนให้อิ่ม แล้วก็ตื่นขึ้นมาเราจะได้ fresh ไปทำ อย่างอื่นก็ได้ fresh ด้วยเพราะถ้าเราไม่ healthy ทุกอย่างมันก็จะทำไปอย่างไม่ healthy มันก็จะ drop ไปหมดอะครับ
ค่ะขอแก้ข่าวค่ะอเล็กเวนเดลค่ะเธอรีบมากเพราะว่าเวลากลัวว่าเวลาหมดใช่ไหม
รีบมากค่ะ ใช่ค่ะ
เวนเดลเป็นเวลเดอร์เลยเป็นไงล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูแอลกลูตาไทโอนกันต่อเมื่อกี้เราคุยเรื่องกลูตาไทโอนกันไปแล้วแอลกลูตาไทโอนก็แยกคุณสมบัติออกมานะคะโดยเฉพาะแอลกลูตาไทโอน
อืม ค่ะ
เป็นกรดอะมิโนหรือว่า amino acid ค่ะที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นเองได้ในร่างกายนะคะแต่ปริมาณไม่เพียงพอนะคะขอย้ำเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเอนไซม์กลูตาไทโอนที่นำมาสร้าง peroxidase นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant นะคะอย่างที่คุยไปนะคะก็เป็นการป้องกันแล้วก็รวมถึงมีสาร
ค่ะ
free radical ด้วยค่ะป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆโดยเฉพาะเซลล์ตับนะคะนั่นคือช่วยขับสารพิษออกจากตับนะคะแล้วก็ยังมีส่วนสำคัญในการขับล้างสารพิษในกระแสเลือดด้วยนะคะสำคัญทีเดียวคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ ยังมี ในส่วนของการเพิ่มระดับกลูตาไทโอนในร่างกายโดยการรับประทานนะคะถ้าเกิดว่าคนไหนคิดว่าแอลกลูตาไทโอนที่มีอยู่ในร่างกายไม่เพียงพอก็ทานเพิ่มนะคะวิตามินที่อยู่ในกลูตาไทโอนที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ C และ E มีไม่เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้พวกนี้ช่วยเสริมแล้วก็กระตุ้นออกมานะคะค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ตัว
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ถูกแล้วถ้าไม่มีกลูตาไทโอนวิตามินอ e และวิตามินซีนี่ไม่สามารถทำงานได้ไม่ดีอืม
ใช่ค่ะก็มีในปริมาณน้อยก็ไม่เกิดประโยชน์นะไม่สามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได
ใช่ ใช่ ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
้ ค่ะนะคะนี่คือสำคัญที่สุดนะคะก็ต้องบอกว่า
อืม
มีฤทธิ์แล้วก็ครอบจักรวาลทีเดียวนะคะที่เขาเขียนโดยเฉพาะ
อืม
alpha lipoic
ค่ะ
acid ค่ะหรือ
ALA
ALA เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ครอบจักรวาลค่ะถูกใช้ในทางการแพทย์แล้วก็ทางคลินิกนะคะในปี 1950 ค่ะแล้วก็ได้รับการยอมรับสารต้านอนุมูลอิสระในปี
ค่ะ จักรวาล อืม ค่ะ ค่ะ มีการทดลองนะคะคุณพี่
1988ค่ะนี่คือ
อือหือหลายปีที่ผ่านมาแล้วด้วย
ค่ะข้อมูลในเชิงวิชาการนะคะเสียดายเวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันให้ลึกซึ้งกว่านี้ในเทปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ